mình lôi lòi xin sụp lại đủ bài xong lòi là nó lòng ạ cho con nôm ấy ạ à? cho con nôm ấy cùng cho lúc ôm lúc ấy Không kính ạ thế ấy ấy anh mấy cái động thế giới à bạc ba bạc ตรงมากวันนี้เราได้ชีสของมามีแล้วก็ช็อกโกแลตดูว้แล้วก็ขนมหนึ่งอันนะคะกปคติดตังเลยค่ะมีเงินหนึ่งร้อยมีเงินหนึ่งร้อยไปมาดูกันว่าจะปุบไหม <c oughs> <c oughs> หมดไปแค่สิบเอ้าบอ็ดบาทใช่หมเ้าสิบเอ็ดบาทแส่เงินทองเป็นของะมันะคะเงินทองเป็นของมันะคะไปรอตรงนู้นไปรอไปรอเอาของก่อนอนมลังได้ช็อกโกแลต ดูใบแล้วก็ได้ช็อกโกแลตดูใบอีกแหละเด็กนอนดูนอนเขาดูนอนเปิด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 มว่าช็อกโกแลตดูใบอีกแหละไปบายแล้วนะคะบายบายค่ะถ้าดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะคะบายบายค่ะ